สำหรับวันนี้นะครับก็พามาเดินเล่นตรงเชิงสะพานนะครับ เนี่ยบริเวณแถวนี้นะครับมีการถมที่ออกไปยื่นออกไปทางทะเลนะครับตรงนี้ครับ เป็นบริเวณกว้างเลยครับ เนี่ยครับ ปกติเป็นน้ำทะเลมาถึงแถวนี้บริเวณที่ถมลงไปเนี่ยครับ เนี่ยครับกว้างมากโน่นไปถึงโน่นเลยครับ ตรงตึกที่มองเห็นนะครับอันนั้นคือน้ำทะเลถึงโน่นแต่ตอนนี้ถมลงมาเรื่อยๆครับถมที่ลงมาเนี่ยครับ นะครับ ถมลงมาถึงสะพานเนี่ยครับสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นเมืองหนึ่งของบาห์เรนนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูไปเรื่อยๆครับ ถือว่าได้ถมได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยดินจากตึกนะครับเขามีการทุบตึก จากอาคารบ้านเรือนครับแล้วก็มาถมที่ถมทะเลลงไปครับนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเป็นบริเวณกว้างเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับบริเวณกว้างแค่ไหน เนี่ยก็มีรอยเท้าคนเยอะแยะเลยครับมาเดินเล่นแถวเนี้ย เพราะว่ามันติดกับทะเลครับเนี่ยเป็นการถมที่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เมื่อก่อนตอนมาแรกๆนะครับที่ประเทศบาห์เรนเนี่ยก็แถวนี้ก็ยังเป็นทะเลก็เคยมาเดินเล่นอยู่ครับ เผลอไปแป๊บเดียวครับตอนนี้เขาถมที่ลงมาลึกเลยครับ นะครับเมื่อก่อนจะมาดูตรงเชิงสะพานนี้ก็ไม่ได้ครับ เพราะน้ำทะเลยังอันนี้ ยังอยู่โน่นเลยครับเนี่ย เนี่ยเขาได้พื้นที่เยอะเหมือนกันนะครับในการถมทะเล อันนี้กองดินนะครับ ที่จะมาถมทะเลนะครับเขาก็มาทำเป็นกองกองไว้ครับ เพื่อเกลี่ยให้ทั่วบริเวณ ที่จะถมที่นะครับ ก็คือเกลี่ยลงเรื่อยๆครับ แต่ตรงอันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนหินนะครับ เนี่ยแข็งๆเนี่ยครับ แต่มัน ดูคล้ายๆดินครับ แต่มันดูแข็งแรงมาก สรุปแล้วน่าจะเป็นหิน นะครับ หินนี่ส่วนมากเขาจะ ไปตรงริมตลิ่งอะครับ ริมฝั่ง จะได้กันน้ำได้เยอะครับ ตรงนี้หินเนี้ย แต่อันนี้ค่อยดันลงทีหลัง ที่เป็นดิน เอาแข็งๆลงไปก่อน นู่นครับ บริเวณกว้างมากครับ ที่ถมลงไปนู่นครับ ไกลมาก แต่ส่วนด้านนี้ถือว่าใกล้เนี่ยครับ ติด สะพานแล้วเนี่ยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถือว่ามาอยู่ใกล้สะพานมากที่สุดครับ สาเหตุที่ยังใส่อยู่นะครับ สถานการณ์โควิดก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันที่2ของพฤษภาคมนะครับ สถานการณ์ก็ยังไม่คลี่คลายนะครับ ฉะนั้นมาเดินเล่นก็ต้อง safety ไว้ก่อนครับ เนี่ยครับ พามาดูใกล้ๆ สะพานครับ ถือว่าอยู่ เนี่ยสามารถนั่งชมวิวได้ครับเนี่ยสวยงามมากเลยครับ บรรยากาศดีมาก เนี่ยตรงนี้สวย มีตะไคร่น้ำด้วยเนี่ย สวยจัง ถือว่าถมทะเลได้ไกลมากเลยนะ ยื่นออกมาโน่นถึงโน่นเลยอ่ะ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ จะพาข้ามไปฝั่งโน้นเลยนะครับ เดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นเลย ยังไม่เคยไป เนี่ยลักษณะดินที่ถมนะครับ เนี่ยครับ แต่ทีเนี้ยแต่ด้านล่างนะครับ สังเกตจะเป็นหินแข็งนะครับ เนี่ยถมขึ้นมาถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ <laughs> ลมมันแรง โอ้สายเบ็ดทีเดียวสามลูกเบ็ดนะพี่สิทธิ์
อืม
เอาออกง่ายมากเลย เออ อันนี้มานั่งดูเขาตกปลานะครับ คนละภาษาครับ คุยไม่รู้เรื่องครับ เขาใช้กุ้งตกปลานะครับ เนี่ยครับหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ เนี่ยปลาอยู่ในนี้เลย เขาบอกกินหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ปลารอบเนี้ย กินหมดแล้วต้องมาหาเหยื่อใหม่
3 minutes.
นะฮะ เขาบอกให้มาดูปลาครับ
2 minutes. Just 2 minutes easy.
อ๋อ
รอดูแล้วมันจะมืดเลย
อืม เมื่อกี้ไม่ได้นะครับปลาก็เลยต้องเอาเหยื่อใส่ใหม่ เขาบอกให้รอดูสักพักเขาบอก กำลังเอาเหยื่อใส่เบ็ดอยู่ครับ ใช้กุ้งนะครับเป็นเหยื่อ ตกปลา
മീനുണ്ടോ? മീനുണ്ടോ?
<laughs>
Fishes, fishes.
Big size
Hey,
ว้าว เขาบอกว่าท่าทางจะตัวใหญ่
look inside.
อ๋อ ท่าทางจะตัวใหญ่
Running. What is going?
อ๋อ หลุดไปแล้ว ขาดด้วย ตัวใหญ่มันขาดคัด
What is going?
เขาบอกว่าเขาจะตกปลาดุกให้ดูนะครับ ถ้าตกได้แล้วค่อยไป เขาบอกแคทฟิชนะครับ ปลาดุก แต่เป็นปลาดุกทะเลครับ
Same like go
Same
inside.
อ๋อ คือหลุดอีกแล้วครับบอก อาจจะเป็นเพราะว่าเรานั่งดูแน่เลยปลาถึงหลุด
Fish is <laughs> here. She is going to inside stone.
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาทุกวันนะครับ มาตกปลาแต่เป็นบางครั้งที่มาครับ เขาบอกว่ามากับพ่อนะครับ
You can feel that. Fish is pushes inside.
เขาบอกว่าติดแล้วก็หลุดติดแล้วก็หลุดครับ
Go back.
แล้วก็ขาดด้วยเพราะมันตัวมันใหญ่ โอเค brother thank you bye bye สวัสดี ครับ
You're from where? Philippines?
Thailand ดี
Thailand?
Yes
Oh, Thailand.
โอเค thank you sir โอ้เขาน่ารักมาก friendly มาก วันนี้ก็พามาเดินรอบเลยครับ เนี่ย จนค่ำมืดแล้วเนี่ยครับ เนี่ยพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วเนี่ย สงสัยก็ต้องพากันกลับแล้ว เพราะมันมืดค่ำแล้ว ถ้ามันมืดเดี๋ยวอันตรายครับ เนี่ย อันนี้ก็คือมาถมทะเลนะเนี่ย ก้อนใหญ่ๆ มันแข็งแรงดีเนี่ย เนี่ยครับ ลักษณะที่เขามาถมที่นะครับ ที่ยื่นออกไปเนี่ยครับจะพาเดินไปดูเนี่ยครับ อันนี้คือถมที่ใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะถมเนี่ย เขาจะค่อยๆถมออกไปอย่างเงี้ยครับ เหมือนลักษณะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นเวิ้งยาวไปอย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยๆวนน้ำทะเลอย่างเงี้ยครับ จะไม่ถมทีเดียวนะครับ แต่จะค่อยๆถมออกไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ยยื่นออกไปเลยเนี่ยครับ เขาจะพยายามถม เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าเขาได้พื้นที่มากขึ้นนะครับ นะครับ พอเขาถมก็ได้มายืนบริเวณแถวนี้ครับ เห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยยังมาไม่ได้ครับ สะพานนี้ถือว่าอยู่ไกลเมื่อก่อนเนี่ยครับ เนี่ย ตอนนี้เขาถมมาไกลมากจากโน้นถึงโน้นเลย เนี่ยครับ จะพาเดินให้สุดเลยว่าเขาถมถึงเนี่ยแล้ว แต่ลมแรงมาก เนี่ยครับสูงแค่นี้เนี่ยในการถมนะครับ เนี่ยครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ